โอ้
ใช่ล่ะ คือเห็นแวบๆบ่นึง
แม่มึงเอ้ย บ่ได้ลองพอควรอยู่ โอ้ ปกติทีมตัว โอ้ ถ้าสิยันคักยันแน่ไปกระเชียนโพดโพดอ้าว
ผู้ใดยันเจ้า
โอ้อีสาน
เอามึงไปยันเล่าให้อย่างสาม
โอ้ย
แต่ว่าเราไปเดี๋ยวพอให้ติดเวลาเด้อ
ที่ห้าต้มใส่มือ
มาซ้ำใส่หูกูล่อพี่ตัวพี่ตัวนอกคักแน่เว้ยเอาไม่ยังบัดนี้
ไม่ยังไรใหญ่ โอ้ย ถ้าหอดตาสีแดงจื้อๆกลัวมันไฟตารถ
เอา
มันอะไรจับมือจ้า
เอาได้เอา
ไปหีก็ได้เด้อจ้า
เอาบ่อยากบ่อายเนาะ เอาพี่น้องก็นั่งจุ่มกันจะฟังทั้งนี้ฟังเดียวเลย
ไม่ยัง เอียงก่อน ถ้าสแต็กเราเมาไปกันไปหานอนผู้
เดี๋ยวว่าเราขักกว่านั้นหลาย ย่านเราอยากอายลูกแน่
จังนะตะตรงไอ้ที่ก็กระสุนเพี้ยงแล้ว โอ้ยมาเรื่องขวดเอ้ยไม่กินตับกินปอด ศูนย์
ข่อยเนี่ยย่านข่อยเสียหน้าเสียตาวะ
เสียหน้าเสียตาอีกอย่าง
ข่อยประกาศว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงออกมา
อุ้งอิงออกมาอย่าง
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ้มสิวก็ได้ออกจอบ่เนี่ย
ลูกพี่ บักท้ายกล้องหนึ่งนะ
ได้ยัง
อันไทยกับไทยเต้ๆแต่ให้ไวก็ไวมึงอย่าซูมเลยบอก
เอาก็จะให้พี่น้องเห็นว่าตุ้มสิวเกิดไหมมันเป็นไหนเกิดเข้าเป็นไหนบ่เอา
มันดีจ้ะ เอาให้จับตัวมือนี่สิ
เอา
เงินมาให้คือบ้านที่เมียเขาเจ้า
ไปจับมือเราพ่อนี่จับบาทได้สนองจับมือเลย
โอ้ยหนีไปนอนนะ ถ้ากูสูงกูสี่คนมาเรียกเลย
เอารุ่นนี้ก็สิว่าเว้นอยู่เลยนี่
โอ้ยบ่เว้นแล้วมาตั้งแต่นี้เชียว
โอ้
อย่านับไม้อย่านับไม้
เอาภาพพี่น้องมวลซึนกันตอนนี้เป็นอย่างอีก
ให้เล่าจากคนเนี่ย
เพราะอยากให้คือว่าวันนึงประกาศว่าอุ๋งอิงสิออกเลย
แล้วอุ้งอิงบอกกันละเดี๋ยวขอเล่าเนี่ย เอาเดินไม่เด้อปีหน้าเด้อ
ไปอย่าง
แช่แช่เดี๋ยวนี้บอลลั่นแย่กันอยู่ขึ้นจังเสีย ว่ามันปากกระป๋อง ผู้เมืองมันกับพ่ออยู่แล้ว
ได้ไหน
ทุกคอยนั่งใกล้กันโต๊ะกับว่าอะไรอยู่หัน
บ่นั่งซ้ำไปเบิ่งอยู่ในนี่มองคางเมียนได้อ้อมแล้วแต่นอยังนี่
หากัน
หาแล้วคนเขาไปอยู่ในซอก
นั่งแม่นั่งใกล้หางเคียงกับอะไรเดี๋ยว